สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราคากวางตุ้งใบเมื่อวาน สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ราคากวางตุ้งดอกเมื่อวาน ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม ราคากวางตุ้งไต้หวันเมื่อวาน ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคากะหล่ำดอกเมื่อวาน ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคากะหล่ำปลีแต่งผลเมื่อวาน ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคากะหล่ำปลีไม่แต่งผลเมื่อวาน สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ราคากะหล่ำปลีม่วงเมื่อวาน สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคากะหล่ำหัวใจเมื่อวาน ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาคะน้าต้นเมื่อวาน ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น ห้า บาท ราคาคะน้ายอดเมื่อวาน ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกาดขาวหรือลุยแต่งผลเมื่อวาน สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกาดขาวหรือลุยไม่แต่งผลเมื่อวาน ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกาดหอมเมื่อวาน ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกาดเขียวปลีเมื่อวาน ยี่สิบสาม บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบสาม บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักบุ้งจีนเมื่อวาน ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักบุ้งน้ำมัด ยี่สิบห้า กรัม เมื่อวาน หนึ่งร้อย บาทต่อมัด วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อมัด ราคาผักบุ้งนามัด สิบ กรัม เมื่อวาน แปดสิบ บาทต่อมัด วันนี้ แปดสิบ บาทต่อมัด ราคาผักขึ้นช่ายเมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาต้นหอมเมื่อวาน สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น สิบ บาท ราคาผักชีฝรั่งเมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักชีลาวเมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักชีไทยเมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคารากผักชีเมื่อวาน เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบสะระแหน่เมื่อวาน เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สิบ บาท ราคาใบกะเพราเมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบกุยช่ายเขียวเมื่อวาน แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบยี่หร่าเมื่อวาน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบแมงลักเมื่อวาน หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบโหระพาเมื่อวาน หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สิบ บาท ราคาต้นกระเทียมเมื่อวาน เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกาดแก้วเมื่อวาน แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกาดหางหงส์เมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาดอกกุ้ยช่ายเมื่อวาน แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคากุ้ยช่ายขาวเมื่อวาน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาดอกหอมเมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบมะกรูดเมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบชะพลูเมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบชะพลูเมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาต้นตะไคร้เมื่อวาน ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคากระชายซอยเมื่อวาน สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคากระชายหัวเมื่อวาน สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาข่าอ่อนเมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาข่าแก่เมื่อวาน สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาขิงซอยเมื่อวาน สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขิงหัวเมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขิงอ่อนเมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกขี้หนูสวนหอมเมื่อวาน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกกะเหรี่ยงเมื่อวาน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกจินดาเขียวเมื่อวาน สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกจินดาแดงเมื่อวาน สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกซุปเปอร์ฮอตเขียวเมื่อวาน สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกซุปเปอร์ฮอตแดงเมื่อวาน สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกชี้ฟ้าเขียวเมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกชี้ฟ้าแดงเมื่อวาน หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกยอดสนเขียวเมื่อวาน สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกยอดสนแดงเมื่อวาน สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกยำขาวเมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกยำเขียวเมื่อวาน สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกยำแดงเมื่อวาน หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกหยวกเมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกเหลืองเมื่อวาน แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกไทยอ่อนเมื่อวาน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาถั่วฝักยาวเมื่อวาน สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาถั่วพูเมื่อวาน หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาถั่วลันเตาเมื่อวาน หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ราคาลูกน้ำเต้าเมื่อวาน ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาบวบงูเมื่อวาน สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ราคาบวบหอมเมื่อวาน ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ราคาบวบเหลี่ยมเมื่อวาน ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม ราคาฟักเขียวอ่อนเมื่อวาน สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาฟักเขียวแก่เมื่อวาน สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ราคามะระขี้นกเมื่อวาน สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคามะระจีนเมื่อวาน สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ราคามะละกอดิบเมื่อวาน สามสิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือพวงเด็ดขั้วเมื่อวาน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง ห้าสิบ บาท ราคามะเขือพวงไม่เด็ดขั้วเมื่อวาน หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สี่สิบ บาท ราคามะเขือม่วงเมื่อวาน สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือยาวเมื่อวาน ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือลายเมื่อวาน ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือลิงเมื่อวาน ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือสดิ้งเมื่อวาน สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือไข่เต่าเมื่อวาน สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเปราะเมื่อวาน ยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น สาม บาท ราคามะเขือเหลืองเมื่อวาน สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาแตงกวาเบอร์กลางเมื่อวาน สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาแตงกวาอ่อนเมื่อวาน สามสิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ราคาแตงร้านเมื่อวาน สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ราคาแตงไทยอ่อนเมื่อวาน ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาแตงโมอ่อนเมื่อวาน ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกหวานเขียวเมื่อวาน หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกหวานแดงเมื่อวาน หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกหวานเหลืองเมื่อวาน หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาฟักทองคางคกเบอร์เล็กเมื่อวาน สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาฟักทองคางคกเบอร์กลางเมื่อวาน ยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ราคาฟักทองคางคกเบอร์ใหญ่เมื่อวาน ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเทศท้อเขียวเมื่อวาน ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเทศท้อแดงเมื่อวาน สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเทศท้อแดงปนเขียวเมื่อวาน ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเทศราชินีเมื่อวาน หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเทศสีดาเมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง ห้า บาท ราคามะเขือเทศเนื้อเมื่อวาน แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาข้าวโพดฝักอ่อนเมื่อวาน หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกระเฉดมัดสิบกรัมเมื่อวาน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อมัด วันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อมัด ราคาผักปลังเมื่อวาน สามสิบ บาทต่อกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกรัม ราคาดอกสลิดเมื่อวาน สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักหวานบ้านเมื่อวาน สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักหวานป่าเมื่อวาน สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม ราคาหัวปลีเมื่อวาน สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบบัวบกเมื่อวาน สามสิบห้า บาทต่อกรัม วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกรัม ราคาสายบัวลอกเมื่อวาน สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรด เอ เมื่อวาน สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สี่สิบ บาท ราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรด บี เมื่อวาน สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สามสิบ บาท ราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรด ซี เมื่อวาน หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สิบ บาท ราคาหัวไชเท้าเมื่อวาน สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ราคาหอมแดงไม่ตัดจุกเมื่อวาน เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคากระเทียมไทยเบอร์เล็กเมื่อวานหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคากระเทียมไทยเบอร์กลางเมื่อวานสองร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม ราคากระเทียมไทยเบอร์ใหญ่เมื่อวานสองร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม ราคาแครอทไทยเมื่อวานยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาหอมหัวใหญ่ไทยเมื่อวานห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาหอมหัวใหญ่ไทยเมื่อวานห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคามะนาวเบอร์เล็กเมื่อวาน หนึ่งพันสามร้อย บาทต่อหกร้อยลูก วันนี้ หนึ่งพันสามร้อย บาทต่อหกร้อยลูก ราคามะนาวเบอร์กลางเมื่อวาน หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อห้าร้อยลูก วันนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อห้าร้อยลูก ราคามะนาวเบอร์ใหญ่เมื่อวาน หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทต่อสี่ร้อยลูก วันนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทต่อสี่ร้อยลูก ราคาลูกมะกรูดเบอร์เล็กเมื่อวานสองร้อย บาทต่อห้ากิโลกรัม วันนี้ สองร้อย บาทต่อห้ากิโลกรัม ราคาลูกมะกรูดเบอร์กลางเมื่อวานสองร้อยหกสิบ บาทต่อห้าร้อยลูก วันนี้ สองร้อยหกสิบ บาทต่อห้าร้อยลูก ราคาลูกมะกรูดเบอร์ใหญ่เมื่อวานสามร้อย บาทต่อห้าร้อยลูก วันนี้ สามร้อย บาทต่อห้าร้อยลูก ราคาเห็ดกระด้างเมื่อวานสองร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม ราคาเห็ดขอนขาวเมื่อวานสองร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม ราคาเห็ดนางฟ้าเมื่อวานสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาเห็ดนางฟ้าภูฐานเมื่อวานหนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาเห็ดฟางเบอร์เล็กเมื่อวานหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาเห็ดฟางเบอร์กลางเมื่อวานหนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาเห็ดฟางเบอร์ใหญ่เมื่อวานหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคากระเจี๊ยบเขียวเมื่อวานสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักชะอมเมื่อวานสามสิบ บาทต่อกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกรัม ราคาแรดิชเมื่อวานเก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์เล็กเมื่อวานสิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ราคาข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์กลางเมื่อวานสิบเจ็ด บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบเจ็ด บาทต่อกิโลกรัม ราคาข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์ใหญ่เมื่อวานยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาข้าวโพดหวานเบอร์เล็กเมื่อวานเก้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ เก้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาข้าวโพดหวานเบอร์กลางเมื่อวานสิบเอ็ด บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบเอ็ด บาทต่อกิโลกรัม ราคาข้าวโพดหวานเบอร์ใหญ่เมื่อวานสิบสาม บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบสาม บาทต่อกิโลกรัม ราคามะรุมปอกเปลือกเมื่อวานห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคามะรุมไม่ปอกเปลือกเมื่อวานสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคากล้วยน้ำว้าเบอร์เล็กเมื่อวานสิบสอง บาทต่อหวี วันนี้ สิบสอง บาทต่อหวี ราคากล้วยน้ำว้าเบอร์กลางเมื่อวานยี่สิบห้า บาทต่อหวี วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อหวี ราคากล้วยน้ำว้าเบอร์ใหญ่เมื่อวานสามสิบ บาทต่อหวี วันนี้ สามสิบ บาทต่อหวี ราคากล้วยหอมดิบเบอร์เล็กเมื่อวานสามร้อยยี่สิบ บาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวี วันนี้สามร้อยยี่สิบ บาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวี ราคากล้วยหอมดิบเบอร์กลางเมื่อวานสามร้อยห้าสิบ บาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวี วันนี้สามร้อยห้าสิบ บาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวี ราคากล้วยหอมดิบเบอร์ใหญ่เมื่อวานห้าร้อยห้าสิบ บาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวี วันนี้ห้าร้อยห้าสิบ บาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวี ราคากล้วยหอมสุกเบอร์เล็กเมื่อวานสองร้อยห้าสิบ บาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวี วันนี้สองร้อยห้าสิบ บาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวี ราคากล้วยหอมสุกเบอร์กลางเมื่อวานสองร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวี วันนี้สองร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวี ราคากล้วยหอมสุกเบอร์ใหญ่เมื่อวานสามร้อยห้าสิบ บาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวี วันนี้สามร้อยห้าสิบ บาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวี จบการรายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ ท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ